ลิเวอร์พูลเขาก็ไม่ได้ว่าฟอร์มดีเลิศเลออะไรมากเหมือนกันใช่ไหมคะ เกมก็ดูอึดอัดนะ
ถูกต้องครับ Arne Slot โค้ชลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยอมรับตรงๆเลยหลังเกมบอกว่าเกมนี้คุณภาพอาจจะไม่สูงนักนะ ถ้ามองในแง่การสร้างโอกาส
อ้าวเหรอคะ
ครับ คือทั้งสองทีมเนี่ยเกมรับมีวินัย จัดระเบียบกันดีมาก จนมันหาช่องเจาะกันแทบไม่ได้เลย เขาถึงกับบอกว่าถ้าเล่นแบบนี้ 10 ครั้งนะ อาจจะเสมอไป 8 ครั้งเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ บางช่วงอาจจะดูน่าเบื่อ boring ด้วยซ้ำไปสำหรับคนดู แต่ความต่างมันคือลูกนั้นจริง ๆ ลูกยิงมหัศจรรย์ของโซโบสไล
ลูกเดียวรู้เรื่อง
ใช่นับลูกเดียวจริง
แต่ถึงเกมรุกอาจจะยังติดติดขัดขัดๆสล็อตก็ดู happy กับเกมรับของทีมมากเลยนะคะ
ๆ พอใจมากครับ ชมเลยว่าแนวรับเล่นได้โดดเด่น outstanding โดยเฉพาะฟอร์มของ Virgil van Dijk
กัปตันทีม
ใช่ครับ ที่เขามองว่ายอดเยี่ยมต่อเนื่องมาตั้งแต่เกมกับนิวคาสเซิลแล้ว คือนิ่งมากเป็นผู้นำในแผงหลังได้ดีจริง
แล้วเรื่องสภาพร่างกายล่ะคะ เห็นว่ามีโกนาเต้ที่เหมือนจะเป็นตะคริวหรือเปล่าช่วงท้าย
ๆ ใช่ครับ โกนาเต้มีอาการเหมือนจะเป็นตะคริว แต่สล็อตก็บอกว่าคุยกับนักเตะแล้ว เขาบอกเป็นแค่ตะคริวธรรมดา ไม่น่ามีอะไรร้ายแรง ก็คงต้องเช็คกันอีกที
ๆ แต่ก็มีโจโกเมสลงมาแทนได้
ครับ ซึ่งโจโกเมสลงมา 15 นาทีสุดท้าย ก็ทำได้ดีนะ ไม่มีพลาดเลย